ณ หอฉันคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ ขนนกยูง วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีบุพเปตพลี ครั้งที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เพื่ออุทิศบุญนี้ให้แก่บรรพบุรุษ และหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว อีกทั้งยังเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา โดยได้ถ่ายทอดสดออนไลน์ผ่านระบบ ZOOM และถ่ายทอดสดผ่านทางสถานี จี บี เอ็น โดยในวันนี้ตรงกับวันพระแรม สิบห้า ค่ำเดือน สี่ มีพุทธศาสนิกชนทั้งในและต่างประเทศเข้าร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้ และมีพุทธศาสนิกชนได้เดินทางมาร่วมประกอบพิธีกรรมณศูนย์กลางพิธีด้วยค่ะ สำหรับพิธีกรรมเริ่มด้วยพิธีอาราธนาศีล อาราธนาธรรม ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดพระพุทธมนต์ และส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้ร่วมทอดผ้าบังสุกุล พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้นำกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ จากนั้นได้น้อมนำผ้าไตรและไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์ด้วยใจที่ปลื้มปิติในบุญ ซึ่งเป็นอีกวันสำคัญวันหนึ่งที่พุทธศาสนิกชนได้ชำระจิตใจให้ใสสว่างและประณีต ด้วยการทำบุญรักษาศีลให้ใจบริสุทธิ์ และบุญที่ได้ทำในครั้งนี้จะส่งผลให้ได้บุญกันครบถ้วน โดยเฉพาะการอุทิศบุญให้กับบรรพบุรุษก็ดี ญาติพี่น้องก็ดี เพื่อนพ้องบริวารก็ดี หากจิตใจของเราผู้ที่ถวายนั้นได้ชำระให้บริสุทธิ์แล้ว ใบหน้าของบรรพบุรุษก็จะผุดขึ้นมาให้เราได้นึกถึง และแผ่ส่วนกุศลไปยังผู้ที่ล่วงลับได้อย่างถ้วนหน้าอีกด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นวันที่น่าปลื้มปิติประทับใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่เป็นวันพระใหญ่แล้วเห็นสาธุชนจำนวนมากมายมาทำบุญนะคะปุพพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว น่าดีใจแทนบรรพบุรุษทุกๆท่านที่ท่านไม่ได้มีโอกาสที่จะมาเอ่อทำบุญใหญ่แบบเราวันนี้นะคะ วันนี้เราได้ลูกหลานนะคะ ได้ทำบุญอุทิศส่งไปให้ท่าน เพราะฉะนั้นนะคะเป็นบรรยากาศที่ใครเข้ามาแล้วก็มีความปลื้มปิติมากๆ ส่วนวันพระไม่ได้มีหนเดียวนะคะ วันพระหน้าวันพระใหญ่หรือพระต่อๆไป ขอเรียนเชิญท่านผู้มีบุญทุกท่านนะคะ มาเอาบุญกันค่ะ แล้วเราก็จะได้ส่งบุญใหญ่พิเศษนี้ ให้กับบรรพบุรุษของทุกๆท่านเลยค่ะ วันพระใหญ่เนี่ยค่ะที่เห็นสาธุชนเข้ามาเต็มหอฉันเลยเยอะมากๆเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นงานอื่นๆน่ะเราจะไม่ชอบไปที่ที่แบบคนเยอะๆ แต่ว่าในที่เนี้ยค่ะเป็นคนเยอะที่เข้ามาด้วยดวงใจที่เต็มเปี่ยมด้วยการอยากที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษ เป็นระบบระเบียบสวยงาม แล้วก็มีแต่รอยยิ้ม มีแต่ความปลื้มปิติทุกๆคนบรรยากาศเนี่ยพูดเลยจะขนลุกค่ะ เพราะว่าบรรยากาศสดชื่น แล้วก็เต็มเต็มอิ่มไปด้วยบุญกุศลมากๆเลยค่ะ ใครยังไม่ได้มาต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ